สร้างสติกเกอร์ LINE หน้าของคุณดุ๊กดิ๊กน่ารักมากๆที่สำคัญคือฟรีครับทำตามแบบนี้ง่ายมากจริงครับก่อนจะไปดูวิธีการทำครับผมฝากกดหัวใจกด save คอนเทนต์นี้เอาไว้ด้วยครับให้คุณเริ่มต้นที่ @moshi ครับก่อนนะครับหลังจากเพิ่มกดแชทเข้ามาเลยนะครับเข้าสู่หน้าแชทแล้วให้คุณพิมพ์ไปนะครับคำว่าดุ๊กดิ๊กและ enter ไป1ครั้งนะครับ LINE ของผมจะตอบกลับมาทุกอย่างอัตโนมัติเลยทำตามขั้นตอนทีละขั้นตอนเลยครับเขาบอกว่าคัดลอก prompt ไปใช้ที่ Gemini จัดเลยครับผมก็ทำการคัดลอก prompt ตรงนี้ครับและเปิดแอป Gemini ครับหลังจากเข้าที่ Gemini เสร็จแล้วใช่ไหมครับให้กดอัปโหลดรูปภาพของเราเข้าไปครับหน้าตรงเข้าไป1ภาพนะครับอัปโหลดรูปภาพของเราเข้าไปครับหลังจากนั้นกดคำว่า Tool ครับ Create Image และตรง Pro ตรงนี้ครับให้เปลี่ยนเป็น Thinking นะครับและวางข้อความ prompt ลงไปครับโดยที่ตรงนี้คือข้อความ 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12เนี่ยให้เราเติมสิ่งที่เราต้องการเข้าไปเองได้เลยนะครับคิดถึงน่ารักจังหิวข้าวทำอะไรอยู่ครับง่วงนอนฝันดีครับกำลังรีบไป ร้อนกินข้าวยังงานเยอะมากโอเคในที่นี้ผมใส่12 prompt ผมเรียบร้อยครับกด Submit ครับเปี้ยงเรียบร้อยครับผมได้สติกเกอร์ออกมา12แบบแล้วและผมก็ดาวน์โหลดภาพนี้ออกมาต่อครับหลังจากดาวน์โหลดภาพเสร็จแล้วนะครับไปที่ LINE ต่อครับ step ที่2ผมบอกว่าให้แยกรูปภาพที่ Image Split กดเข้าไปเลยครับแล้วก็อัปโหลดไฟล์ที่เราเพิ่งได้มาเมื่อสักครู่นะครับผมได้ไฟล์มาเรียบร้อยครับแล้วก็แบ่งช่องเข้าไปนะครับ3กับ4ถ้ามันไม่ตรงก็ลากเส้นให้มันตรงนะครับ ให้มันได้ตัวอักษรพอดีเนาะ ปึ๊บ และกดคำว่า Split Image ครับ รอสักครู่หนึ่งมันเสร็จแล้วนะครับมันบอกว่าสำเร็จเรียบร้อยได้เป็นไฟล์ zip มาเปิดไฟล์ zip มาปั๊บเราก็จะเจอรูปภาพของเรานะครับตัวการ์ตูนที่มันโดนแบ่งเรียบร้อยหมดแล้วนะครับผมจะเอาตัวหิวข้าวไปทำแอนิเมชันเพื่อให้มันเคลื่อนไหวต่อนะครับสร้างภาพเคลื่อนไหวมันคือ Meta AI นั่นเองนะครับล็อกอินให้เรียบร้อยนะฮะกดเพิ่มสื่อนะครับแล้วก็เลือกรูปภาพของเราเมื่อสักครู่ครับ ผมเอาคำว่ากินข้าวหรือยังนะครับแล้วก็พิมพ์ไปพร้อมไปครับทำให้ตัวการ์ตูนเคลื่อนไหวตอนนี้ท่าทางมันคือท่าทางอะไรอย่างเช่นกินข้าวผมบอกว่ากำลังกินเราต้องดูท่าทางของตัวการ์ตูนนะครับว่าตัวการ์ตูนนี้ท่าทางเป็นยังไงและให้มันขยับเขยื้อนตามมันนะครับเอาละครับเห็นแล้วว่าผมจะได้ตัวการ์ตูนผมน่ารักมากเลยนะครับกำลังกินข้าวแบบโอ้โฮอย่างเอร็ดอร่อยเลยนะครับเป็นวิดีโอมาแล้วใช่ไหมให้เรากดดาวน์โหลดครับเก็บไฟล์วิดีโอนี้มาเก็บไว้ก่อนและเราจะไปทำขั้นตอนถัดไปครับคือการลบ background วิดีโอนี้ออกไปเพื่อให้มันเอาไปใช้ใน LINE ได้ลบพื้นหลังวิดีโอครับมันจะเป็น vmake.ai วิดีโอนะครับ ให้กดอัปโหลดวิดีโอเข้าไปครับและหลังจากนั้นให้กดอัปโหลดไฟล์วิดีโอที่เราเพิ่งดาวน์โหลดมาล่าสุดแล้วครับอัปโหลดไปเสร็จปั๊บหลังจากรอมัน process สักครู่หนึ่งนะครับมันจะได้วิดีโอเขียวๆแบบนี้ไม่ต้องสนใจนะครับกด Transparency ครับและกด Apply ครับหลังจากนั้นรอสักครู่หนึ่งครับ AI จะประมวลผลออกมาเป็นวิดีโอพื้นหลัง background สีใสให้เราครับ ตอนนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เรากดดาวน์โหลด 5 second preview video นะครับ หลังจากดาวน์โหลดมาเสร็จปั๊บ อ่ะ ลองดูไฟล์วิดีโอของเราหน่อย เราจะได้วิดีโอประมาณนี้ครับ ขยับเคลื่อนไหวได้ครับ ยังจะมีขอบสี background อยู่เล็กๆ น้อยๆนะครับ ไม่เป็นไร เพราะพอเราไปใช้บน LINE จริงนะครับ มันจะมองไม่ค่อยเห็น สำหรับใครที่อยากได้เนียนกว่านี้ ผมแนะนำให้ใช้ Canva ครับ คุณอัปโหลดไฟล์ของคุณเข้าไปบนที่ Canva นะครับ หลังจากนั้นกดคำว่า BG Remover สำหรับคนที่เสียเงิน Canva นะ มันจะทำให้คุณเนี่ยลบ background พื้นหลังออกได้เนียนกว่าเดิมมากๆ แต่ถ้าเกิดสมมุติคุณอยากใช้ฟรีก็คือตัวเมื่อกี้ แล้วหลังจากนั้นก็กดดาวน์โหลดออกไปได้เลยครับ ดาวน์โหลดเป็น MP4 นะ ขั้นตอนถัดไปครับ หลังจากที่คุณได้ไฟล์ ให้คุณไปที่ LINE Creator ครับ Market ก็คือใครที่ใช้ App Store หรือ Play Store นะครับ ก็สามารถดาวน์โหลดแอปนี้มาติดตั้งได้เลย หลังจากที่คุณดาวน์โหลดมาติดตั้งเสร็จปั๊บนะครับ เปิดมาที่แอป LINE Sticker Maker ครับ จากนั้นตรงนี้สำคัญครับ ถ้าคุณอยากทำสติกเกอร์เคลื่อนไหว ให้กดคำว่า Animate Sticker ครับ และเลือกไฟล์วิดีโอล่าสุดของเราเข้าไปครับ ปึ๊บ นี่คุณจะได้ไฟล์วิดีโอแบบนี้นะครับ 4 วิ กด done เข้าไปครับ และก็ขยายสติกเกอร์ให้เรียบร้อยครับ ขยายสติกเกอร์ LINE ของเราให้เต็มหน้าจอแบบนี้เรียบร้อยครับ จากนั้นกดคำว่า next ครับ คุณจะเห็นได้ว่าสติกเกอร์ของเรามันโชว์ขึ้นบน LINE แล้ว แล้วมันเคลื่อนไหวได้ด้วย และนี่แหละครับคือวิธีการทำสติกเกอร์เคลื่อนไหวบน LINE ง่ายๆ ในไม่กี่ขั้นตอนครับ และถ้าเกิดคุณติดอะไรคุณทำเสร็จแล้วอย่ามาลืมอวดกันที่ community นี้ด้วยนะ community นี้กดคลิกเข้าไปครับ แล้วก็มีรหัสผ่านชื่อว่า Moshikub เข้าไปจอยกันได้เลยในนั้นครับ ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายครับ ถ้าคอนเทนต์นี้มีประโยชน์สำหรับคุณก็นำแชร์ก็นำไลค์และคอมเมนต์คำว่าขอบคุณให้ผมด้วย เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคอนเทนต์ดีๆอย่างนี้สอนคุณอีกต่อไปครับ แล้วยังไงเดี๋ยวเจอกันคอนเทนต์หน้าครับ